สงครามก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้นิวเคลียร์ที่เราเรียกว่า Electronic Electromagnetic Pulse หรือ EMP นะครับคือเป็นการ ระเบิดนิวเคลียร์อยู่บนอากาศอันตรายมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับการกระแสไฟฟ้าหรือการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยต้องหยุดลงเรื่องของ Electromagnetic Pulse เนี่ยเช็คกับผู้เชี่ยวชาญมาแล้วเนี่ยนะครับการติดหัวรบนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้การเมืองอิหร่านเองเนี่ยมีที่กลุ่ม conservative หรือกลุ่ม hardcore เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะและต้องการใช้ทางเลือกทางนี้เป็นทางเลือกในการตัดสินแพ้ชนะของสงครามนะครับซึ่งเป็นความคิดที่น่ากลัวและน่าอันตรายมากนะครับ สงครามก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้นิวเคลียร์นะครับ นิวเคลียร์แต่ว่าเราไม่ใช่ nuclear bomb อย่างฮิโรชิมาในปัจจุบันนะครับ น่าจะเป็นโอกาสที่เราเรียกว่า Electronic Electromagnetic Pulse หรือ EMP นะครับคือเป็นการ ระเบิดนิวเคลียร์อยู่บนอากาศนะครับทำให้การ ติดขัดเรื่องของการส่ง ไฟฟ้านะครับเรื่องติดขัดเรื่องระบบไฟฟ้าเพราะเกิดที่เขาเรียก voltage surge ก็คือทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายนะครับแล้วก็ไฟก็จะดับไม่มีไฟฟ้าเพราะงั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นทางโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่อันตรายมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ การกระแสไฟฟ้าหรือการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยต้องหยุดลงนะเราต้องกลับไปใช้ยุคหินซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเพราะงั้นเรื่องของ electromagnetic pulse เนี่ยเป็นเรื่องของความมีความเป็นไปได้สูงนะครับการติดหัวรบเนี่ยนะครับเช็คกับผู้เชี่ยวชาญมาแล้วเนี่ยนะครับการติดหัวรบนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้เพราะงั้น ทางเลือกนี้คือทางเลือกสุดท้ายคือถ้าอิสราเอลนะครับโจมตีอิหร่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่อง oil installation แล้วอาจจะต้องอิหร่านอาจจะต้องเลือกในการติดหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งอิหร่านเองก็เป็นพันธมิตรกับรัสเซียอยู่แล้วเพราะงั้นความสามารถในการใช้จรวดด้วยเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันก็มีอยู่เพราะงั้นมันเป็นความน่ากลัวความอันตรายแล้วก็ถึงจุดนั้นแล้วก็คงจะน่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่3นะครับซึ่งพวกเราก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดช่วงนั้นเลยนะครับ
ค่ะแต่ถ้าคืออันนี้กรณีที่อิสราเอลเนี่ยใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อนใช่ไหมคะคุณสุรงค์คะทางอิหร่านถึงได้ตอบโต้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมคิดว่าอิหร่านจะใช้ก่อน ถ้าอิหร่านถูกโจมตี
โอ้ทำไมคะ
นะถ้าอิหร่านถูกโจมตีนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องแหล่งน้ำมันที่เกาะคลาร์กที่ผมได้เรียนไว้เนี่ยนะครับแสดงว่าการผลิตน้ำมันต้องหยุดชะงักลงในประเทศอิหร่านทั้งหมดเลยอิหร่านก็คงจะตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะว่าสู้ด้วยอาวุธ
อืม อืม
convention ธรรมดาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นการสร้าง scenario นะครับไม่ใช่ เป็นการคาดคะเนว่า มันมีความเสี่ยงที่ตรงนั้นที่จะเกิดขึ้นได้แล้วก็ ปัญหาก็คือ การเมืองอิหร่านเองเนี่ยมีที่กลุ่ม conservative หรือกลุ่ม hardcore เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะและต้องการใช้ทางเลือกทางนี้เป็นทางเลือกในการตัดสิน แพ้ชนะของสงครามนะครับซึ่งเป็นความคิดที่น่ากลัวและน่าอันตรายมากนะครับเพราะงั้น สหรัฐเองก็ออกมาเตือนอิสราเอลว่าการ ตอบโต้อิหร่านเองเนี่ยทำได้แต่อย่าไปยุ่งกับเรื่องของ Energy หรือ Oil Facility ต่างๆซึ่งมันจะเป็นผลกระทบทั้งโลกแล้วก็ผลกระทบในการรุนแรงนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อเตือนใจที่สหรัฐเองผมคิดว่าก็คงจะต้องชะลอเรื่องของการสนับสนุนอิสราเอลทุกกรณีต่างๆเหล่านี้นะครับ
โอกาสของการที่อิหร่านจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าดูเหมือนว่าการโจมตีของเขาเนี่ยเมษายนเนี่ยออกมาโจมตีครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดไปรอบนี้ก็เหมือนกันบอกว่าโต้กลับปุ๊บแล้วก็บอกหยุดละปฏิบัติการเสร็จสิ้นละก็เพียงไม่กี่ชั่วโมงเองก็หยุดละ
ครับ ครับคุณนาวครับสำหรับผมมองนะครับมันเป็นสงครามตัวแทนนะครับเหมือนกับรัสเซียกับ ยูเครนนะครับประเด็นก็คือว่าข้างหลังอิหร่านต้องมองว่ามีใครอยู่ข้างหลังอิหร่านบ้าง คนที่จะเสียหายโดยตรงก็คือจีนซึ่งมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่แล้วก็จะว่ามีอยู่500ลูกนะฮะรัสเซียเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1,500 ลูกนะครับระเบิดนิวเคลียร์นะครับเราพูดถึงระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ facility อื่นเพราะงั้นรัสเซียก็ทรายเรื่องของCooperation Pact กับอิหร่านอยู่แล้วเพราะงั้นเราไม่แน่ใจว่า โอกาสที่จะเกิดสงครามขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าไม่สามารถหยุดยั้งหรือถ้าอิสราเอลทำเกินเลยเถิดไปถึงขนาดที่ทำลายเรื่องของ oil facility แล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นผลกระทบไม่ใช่เฉพาะอิหร่านและมันเป็นผลกระทบของประชากรทั่วโลกเลยนะครับและเรื่องของโอกาสเหล่านั้นแล้วก็ การใช้นิวเคลียร์ ในเรื่องของ electromagnetic pulse นะครับทำให้เกิด การขัดข้องทางด้านระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ได้ฆ่าคนก็จริงแต่ว่าทำให้เกิดความ ไม่สะดวกแล้วก็เกิดการ กรณีไฟดับนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ใช้ไม่ได้นะครับโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะเป็นการทำร้ายทางอ้อมอยู่แล้วแล้วก็มีผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจแน่ๆครับ
อืม อืมค่ะซึ่งคุณสุรงค์มองว่าทางอิสราเอลน่าจะใช้ในรูปแบบนี้มากกว่าคือไปทำลายเกี่ยวกับเรื่องของระบบการสื่อสารระบบไฟฟ้า
อันนั้นคือ scenario หรือทางเลือกซึ่งเป็นทางเลือกท้ายๆนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
ถ้าดูด้วยเดาเองนะครับก็คือคงจะไปเรื่องของการพลีชีพผู้นำต่างๆเป็นตัวอย่างเป็นการสั่งสอนมากกว่า
อืม
การที่จะระเบิดโดยตรงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเขาอิสราเอลเนทันยาฮูก็บอกมาแล้วว่า ทางเลือกไม่อยากให้เลบานอนเป็นเหมือนปาเลสไตน์ที่จะโดนระเบิดทั่วเมืองเพราะงั้นให้เอาอิสบอลลอฮ์ออกจาก เขต ทางใต้ของเลบานอนก็เช่นกันนะครับผมคิดว่าเขาไม่ได้ปิดทางเลือกแต่ว่าคงจะไม่ได้ใช้เป็นโอกาสแรกๆนะครับคงจะต้อง มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเจรจาแล้วก็ต้องหาพี่ใหญ่ ที่มาช่วย
อืม
ยุติซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับแต่ว่าพี่ใหญ่ก็ทะเลาะกันอยู่ก็เลยมีปัญหาก็คือหาคนที่จะเป็นตัวกลางค่อนข้างจะลำบากครับขออนุญาตไปทางอิสราเอลบ้างนะครับขออนุญาต
ค่ะ
นำภาพของอิสราเอลมาเพื่อให้ สร้างความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับอิสราเอลเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 22,000 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูบัญญัติยางแล้วประเทศไทยมีอยู่ 500,000 นะครับประมาณ ใหญ่กว่าประมาณ 20 เท่าของอิสราเอลนะครับ เมืองหลักๆของอิสราเอลมีอยู่ 3 เมืองก็คือไฮฟาคือท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือใหญ่เป็นท่าเรือขนสินค้าแล้วก็เทลอาวีฟแล้วก็เยรูซาเล็มเป็นหลักนะครับมีประชากรอยู่ประมาณ 9 ล้าน คนนะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับเป็นประเทศที่ก้าวหน้าพัฒนาแล้วก็คนมีความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ความต้องการน้ำมันของอิสราเอลเนี่ยมีอยู่ประมาณ 280,000 บาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งมีโรงกลั่นอยู่2โรงก็คือโรงกลั่นไฮฟาอยู่ที่บริเวณท่าเรือแล้วก็โรงกลั่นแอชฮูดซึ่งอยู่ทางใต้ของเทลอาวีฟนะครับ ไฮฟามีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ 180,000 บาร์เรลต่อวันแล้วก็
อืม
แอชฮูดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 100,000 นะครับ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อิสราเอลมี โรงไฟฟ้าอยู่ประมาณ 26-27 โรงนะครับเป็นโรงที่ใช้แก๊สประมาณ 24 โรงแล้วก็โรงที่ใช้ถ่านหิน
ค่ะ
เป็นหลักอยู่แล้วนะครับอิสราเอลก็มีทั้งน้ำมันมีทั้งแก๊สที่อยู่ในประเทศนะครับแต่ว่าผลิตได้น้อยคือแค่ประมาณ
อืม
15,000 บาร์เรลต่อวัน นะครับแล้วก็แก๊สก็ยังต้องการนำเข้าอยู่นะครับเพราะงั้นเองเนี่ยเป็นประเทศค่อนข้างเล็กแต่ว่ามีศักยภาพค่อนข้างสูงนะครับมี พี่ใหญ่อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา back up อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ บริหารประเทศด้วย ความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนะครับเขาต่อสู้มาทั้งชีวิตนะครับคราวนี้ถ้าถามแล้วเนี่ย อิสราเอลก็เป็นตำบลกระสุนตกเหมือนกันเพราะงั้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่
ค่ะ
hypersonic จรวด hypersonic ของอิหร่านเองเนี่ยนะครับ สามารถผ่านทะลุ Iron Dome ได้นี่ก็เป็นความเสี่ยง แล้วก็เช่นกันนะครับ อิหร่านเองก็มองว่าจะทำลาย infrastructure ทางด้านพลังงานก็คือโรงกลั่นน้ำมันและโรงไฟฟ้าของอิสราเอล ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับก็หวังว่าคงจะไม่มีใครเริ่มก่อนเพราะว่าถ้ามีการระเบิด เรื่องของ oil infrastructure ของอิสราเอลแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าอิสราเอลก็จะต้องตอบโต้ด้วยนะครับเพราะงั้น อิสราเอลเองเนี่ยนะครับ ก็ยังมีความได้เปรียบแต่ความเสียเปรียบก็คือ ประเทศรอบๆนะครับ 6-7 ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
เลบานอนซีเรียอิรัก นะฮะแล้วก็เยเมนนะครับประกอบด้วยพันธมิตรของอิหร่านทั้งนั้นนะครับตั้งแต่กบฏฮุตตี้นะครับแล้วก็กลุ่มเชียร์ของอิรักนะครับกลุ่มฮามาสกลุ่มอิสบอลลาของเลบานอนกลุ่มเชียร์ของซีเรียเนี่ยนะครับเพราะงั้นการตั้งจรวดของอิหร่านเนี่ยนะครับต้องเรียกว่าตั้งได้จ่อตำบลกระสุนตกก็คือประเทศอิสราเอลโดยตรงเลยเพราะงั้นก็จะเป็นความเสี่ยงว่าการยิงจรวดหรือขีปนาวุธต่างๆอาจจะไม่ได้มาเฉพาะในอิหร่านแต่จะมาในรอบๆของ
ค่ะ
ประเทศที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านด้วยนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่ง ที่จะมีการตอบโต้โดยอิหร่านแล้วก็ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเฝ้าระวังว่านะครับว่าความรุนแรงของ หรือศักยภาพของจรวดของอิหร่านเนี่ยสามารถทำลายล้าง ที่มั่นทางทหารได้ถ้าทำลายที่มั่นทางทหารได้สนามบินได้เนี่ยเรื่อง oil facility ก็ทำได้นะครับเพราะงั้นก็เป็นการแสดงแสนยานุภาพทั้งสองฝ่ายนะครับก็เป็นส่วนที่ยังมีความเป็นอันตรายแล้วก็ถ้าอิหร่าน ทำการระเบิด อิสราเอลได้อีกนะครับราคาน้ำมันก็น่าจะพุ่งไปอีกเพราะว่ามันพิสูจของเทคโนโลยีว่าอิหร่านเองสามารถผ่าด่านของ การป้องกันของอิสราเอลเข้าไปได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ยังต้องพิสูจน์กันอีกครับ
อืมค่ะโอ้นั่นแสดงว่าสิ่งที่ทางอิสราเอลน่าจะทำเนี่ยทำมาแล้วก็คือบุกไป เลบานอนก็ทั้ง
ถล่ม
อากาศก็ภาคพื้นดินถล่มไปเรียบร้อยแล้ว
ยับเยินครับ
บุกทั้งสองอย่าง
ฮะ
ในเรื่องของการสังหารผู้นำทั้งฮิชบอลเลาะห์ทั้งฮามาสแล้วก็มีอิหร่านอีกด้วยเนี่ยก็ตอนนี้เขาบอกผู้นำอิหร่านก็ต้องเก็บตัวเป็นพิเศษแล้วค่ะ
ทำมาแล้ว ใช่
ไม่ออกตัวสาธารณะคือคุณสุรงค์มองว่าสองอันเนี่ยเขายังคงใช้สองอันนี้อยู่
อืม
ใช่ไหมคะเพื่อที่จะข่มขู่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่จากเบาไปหาหนัก
ค่ะ การ อืมค่ะแต่เมื่อสักครู่คุณสุรงค์พูดไว้2
นะ
scenario นะที่มันจะเกิดขึ้นได้ scenario ที่2เนี่ยที่มันจะเป็นการโจมตีแหล่งพลังงานเนี่ยคุณสุรงค์บอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงใช่ไหมคะ
ครับคือผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้านะครับ ถ้าเรื่องของการตอบโต้คือผมคิดว่า เป้าหมายที่หนึ่งคือเรื่องของเป้าหมายทางทหารก็คือเรื่องสนามบิน
อืม ค่ะ
ที่วางระเบิดที่เก็บระเบิดนี่คือเป้าหมายทางทหารนี่คือเป็น primary target คือเป้าหมายแรกนะครับ อันที่สองก็คือเป้าหมายทางพลเรือนซึ่งผมว่าอันนี้มีผลกระทบทางด้านสังคมอย่างรุนแรง นะครับ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็คือเป้าหมายทางด้าน พลังงานเนี่ยอันนี้มันเป็นการทำโทษระยะยาวนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เองเนี่ย ในสองอันแรกเนี่ยมันไม่ส่งผลกระทบต่อโลก ของเราเท่าไหร่แต่ว่าอันที่3ก็คือพอถ้ามีผลกระทบทางด้านพลังงานแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเสี่ยงขึ้นมาอีกแล้วก็จะทำให้สงครามไม่หยุดยั้งในเฉพาะในตะวันออกกลางแต่ขยายวงกว้างออกมาในทั่วภูมิภาคของโลกด้วยนะครับ เราไม่แน่ใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกข้างหรือเปล่าซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่อยากทำอยู่แล้วนะครับว่าเราจะอยู่ข้างไหนซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นจุดที่ต้องเรียกว่าจุดน่าเกลียดของโลกเลยนะครับเป็น ugly point ถ้าจะไปถึงจุดนั้นก็หวังว่า จะมีการตกลงหรือการ หยุดยิงได้นะครับก็ต้องหาอัศวินม้าขาวมาช่วยตรงนี้ครับ
เป็นใครดีคะเนี่ยเพราะว่าคุณเบนจามินเนทันยาฮูก็ต่อสายคุยกับคุณโจไบเดนตลอดนะคะ ตอนนี้คุณโจไบเดนยังเป็นประธานาธิบดีอยู่
แต่ว่า
ก็
การเมืองสหรัฐก็เป
ห้ามไม่ได้
็นตัวแปรนะคุณเหนานะเพราะว่าเราสังเกตว่าช่วงนี้ การเมืองสหรัฐเงียบลงไปเยอะหรือข่าวมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับเข้าใจว่า อย่าลืมว่าเดือนหน้าเราเลือกตั้งแล้วนะฮะของสหรัฐเองเนี่ยเพราะงั้นผมคิดว่าผลกระทบคือสหรัฐเองเนี่ยยังไงก็คงยังต้องเข้าข้างอิสราเอลอยู่แต่ว่าจะเป็นพวก moderate หรือเปล่านะครับก็มองว่าถ้าทรัมป์มาอาจจะเป็น moderate มากกว่า Democrat นะครับซึ่ง
อืม
สนับสนุนเรื่องสงครามนะครับ
ค่ะ
ทรัมป์เองเนี่ยน่าจะเป็น commercial mind มากกว่าก็ขึ้นอยู่กับการเมืองสหรัฐเหมือนกันว่าจะผลออกมาหัวข้อยังไงนะครับ
อืมค่ะแต่คุณสุรงค์มองไหมคะว่าถ้าสมมติว่ามันยกระดับขึ้นไปถึงเรื่องของด้านพลังงานซึ่งมันเป็นปลายสุดของความขัดแย้งแล้วล่ะอันเนี้ยมันจะนำไปสู่ที่คุณสุรงค์บอกว่ามันจะขยายวงกว้างมากขึ้นแล้วก็ดึงเอาประเทศที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเข้ามาร่วมรบด้วยแล้วกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ภาพมันจะออกเป็นอย่างนั้น
ภาพมันจะออกมาอย่างนั้นแล้วก็อาจจะมี
นะคะ
บางกลุ่มบางคนอยากให้มันเกิดขึ้นด้วย นะครับซึ่งอันนี้เองก็เป็นที่น่ากลัวทีเดียวเลยเพราะก็มีคนที่กระหายสงครามอยากให้เกิดสงครามนะครับมันจะได้เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
reset the world ใหม่ก็คือ ตั้งต้นใหม่นะครับมันก็มีความคิดแนวความคิดแปลกๆอย่างนี้มาแต่ว่ามันจะทำให้ผลกระทบต่อโลกเนี่ยถอยหลังลงไปอีกค่อนข้างเยอะแล้วก็จะรุนแรงด้วยนะครับ
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
ความน่ากลัวของการใช้อาวุธที่มันเกินขอบเขตของธรรมชาติไปนะครับแล้วเราเมื่อเกิดสงครามแล้วเนี่ยเรื่องของโลกร้อนเรื่องของกระแสโลกร้อนต่างๆก็จะหายไปด้วยก็จะทำให้เกิดเรื่องของ
ค่ะ
climate change ภาวะทางด้านมลภาวะทางอากาศนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงจะทำให้มันเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ขึ้นมาครับก็เลยหวังว่า เรื่องของ การทำลายล้างเรื่องของ oil facility ก็ไม่ควรที่จะอยู่ใน การใช้ในระดับต้นๆนะครับคงจะต้องมีการ intervention นะครับอาจจะต้องถึงจุดที่ผู้นำของโลกเนี่ยต้องมาคุยกันแล้วก็มาช่วย
อืม อืม
settle นะครับซึ่งแน่นอนผมว่าจีนก็คงจะเป็น ประเด็นหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยเข้มข้นก็คือชี้เป้าไปที่จีนคือศัตรูนะครับเพราะงั้นทั้งสองฝ่ายคงไม่เลิกลาแต่ว่าอาจจะมามองว่าหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ อุณหภูมิของโลกเนี่ยลดลงจากเรื่องของความสงครามตะวันออกกลางเป็นหลัก
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ